แล้วนะครับ ปัจจัยเยอะนะครับสำหรับไฟขนาดแปดสิบเซนบางนี้
สวัสดีค่ะ
เกือบแสนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว
มื้อนี้มาเบิ่งบั้งไฟได้อจ้ะ
ขอทางเขาก่อนนะครับ
ทั้งสองช่องนะคะ ช่องหวยแม่ในถิ่นเกิดแล้วก็ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ
เอาจะพิจารแล้วนั่งจะพิจารแล้ว
วันนี้มาเบิ่ง
ตอบชูธงนะครับ
บั้งไฟนะคะ เป็นบั้งไฟประจำตำบลนะคะ แล้วก็ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับบั้งไฟของชาวตำบลปราสาทร่วมกับสภาวัฒนธรรมนะคะก็ได้จัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มื้อนี้นะคะก็ ได้เลิกงานแล้วนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็มาเบิ่งบั้งไฟนะคะ ตอนนี้ก็ได้นำบั้งไฟนะคะ น่าจะเป็นหมู่ สิบสอง นะคะ ในตำบลปราสาทมีทั้งหมด สิบหก หมู่บ้านนะคะ ก็จะนำบั้งไฟมาแข่งขันกันเพื่อที่จะหา บั้งไฟที่ชนะเลิศนะคะ
สำหรับบั้งไฟ
เป็นบั้งไฟท่อไม่เกิน
ฐานซ้ายมือขึ้นสู่ฐานเรียบร้อย
ไม่เกินสามเนาะ ไอ
เป็นของหมู่ที่เอ็ดตำบลปราสาท
ท่อสองท่อสามนะคะ ทุกคนกะมื้อนี้กะมาอยู่ที่
อาซึ่งเป็นบั้งไฟนำเข้าจากภูภาคว่าวอยู่ความด้วยการตอนนี้นะครับ
ลานของหมู่บ้านกะทินะคะ ทางทิศตะวันตกนะคะ
อาผมสนใจราคา
จะไม่มีความเสี่ยงต่อการเป็นอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
เชิญเรียนเชิญที่กองด้วยการในตอนนี้เด้อ
กลางป่ากลางดงนะคะ จะเป็นบริเวณทุ่งขนาดกว้างนะคะ
ว่า
อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ
นักมวยมือแรกบริต่อยบาทิตก็มาซื้อเนื้อ
คนเยอะพอสมควรนะคะ
ทอดกินอยู่นี่
อันนี้เป็นกองอำนวยการนะคะ คนก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
สำหรับมือแรกนะครับแฟนบอลเพชรมวยอย่าลืมนะครับอยู่ที่บ้านหัวสร้างตำบลหัวสร้างนะครับ
ท่ามกลางฝนตกนะจ๊ะท่ามกลางฝนตกแล้วก็ สำหรับมื้อนี้กะบรรยากาศดีค่ะบ่ฮ้อนคือทุกๆปีนะคะ
วันที่ยี่สิบหกอยู่ที่บ้านแต้ ตำบลแต้ เอ่อวันที่ยี่สิบหกอยู่ที่บ้านแต้ตำบลแต้นะครับ การประชาสัมพันธ์เนี่ยพ่อได้พ่อบาทอยู่
ตอนนี้กำลังนำบั้งไฟ
บอกมาอยู่นี่เกือบพอยี่สิบงานแล้ว
ทอสามคืนบนฐานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่า
สำหรับทีมงานนกเยียงมงนะครับ
จะสวยงามบอนะคะ
ถ้าท่านพร้อมขยับเลยนะครับขยับเลยบนท่านเข้าไปจะสุดสามทุ่มนะครับ
ทั้งสองช่องเลยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะสำหรับหวยแม่ในถิ่นเกิดแล้วก็ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะสองช่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เรามากับทีมงานที่นี่วิถีชาวบ้านนะคะ แล้วก็มีทีมงานของไอ้เบาเซียงคานเนาะ ไปใส่ละบุ แพ้นะเขาโยนลงขี้โตมได้นั่น แพ้นะเขาโยนเลยได้นั่น
อ่ะ ทำเวลาเขาทำเวลาเขาเร็ว สายดันสายดัน
นะคะ ผู้แพ้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ทำเวลาน้องทำเวลา
อันนี้คือผู้แพ้
ป่ามันกำลังเปิด
เดี๋ยวเรามารอบเบิงเลยนะคะว่าเป็น
พี่น้องสังเกต
การแข่งขัน
ไอ้ผู้หนึ่งใส่เสื้อยีนผู้หนึ่งใส่เสื้อลายสก๊อตนี่นะครับ
สิได้จักวินาทีนะคะสำหรับการทำคะแนนนะคะ
เริ่มถอยหลังเกือบผู้หนึ่งว่ายังแล้ว
บ่ค่อยเก่งภาคเกี่ยวกับบั้งไฟปานใดนะคะ
เป็ดเป็ด
ทุกคนก็รอฟังโฆษกเพิ่นเว้ากันแล้วกันนะคะ
นี่แหละเขาว่าน้ำก้นขึ้นลูกเป็ดเขาว่านี่
คนภาคเพิ่นเว้ากันแล้วกัน
อ่ะขออนุญาตนะครับขอทางสายดันนครเปาะก่อนนะครับ
นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งบั้งนี้เลยค่ะ
น้องนุ่งมาซอยการซอยงานนะครับ
บั้งไฟอันนี้ก็จะ
เขามีเขาไปสนามอื่นนะครับ
ได้กี่วินาทีก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ว่าเขาก็ต้องมาซอยอยู่นี่น้ำนี่คือ
เอาเริ่ม
เป็นน้ำใจของน้องนุ่งนะครับมาซอย ไอ้ซอยไส้ ไฟทีมงานสายดันนครเปาะนะครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้เห็นน้ำกันสู้มองสุบอลโชคดีสามสองหนึ่งไป เบาลูกเบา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  เลื่อนโตเขาหลังกุมีเป็นเล่าเป็นเล่า ระบบการลมหางวางหาง ไหลคืนนี้
ใส่ความสามารถพิเศษให้ยัง บ่ค่อยชัด
ลำดับข้อปกลางนะครับจุดที่สองติดแล้วนะครับ
เห็นบ่คือบ่เห็น
ตำแหน่งผมมัน ตำแหน่งผมมันก็ไรอัดนะครับ
อ่ะเดี๋ยวรอฟังคะแนนเลยนะคะทุกคน
จุดที่สองนั้นได้ต้อมติดว่าน้ำหนักข้อปกลางนะครับ
บ่ ปะนี่ ชัดบ่
เดี๋ยวสีเคลื่อนโตก็ดำเป็นขีดนะครับ อ่ะ ตาเปล่าชัดเจนแล้วนะครับเอาโทรศัพท์นี่ออกไปนะนี่ในมือคอยนี่ เดี๋ยวจะสีตาเปล่าเร็ว อ่ะพี่น้องเบิ้งนะครับนี่หาบังไฟนะครับ นี่หาบังไฟนะครับนี่ พี่น้องเบิ้งขาไล่ๆนะครับกลางดำนี่ท่าน ตกบ่อไกลนะครับย้อนกลับมานี่ ร้อยเก้าสิบผ่านไป อ่ะ
ร้อยเก้าสิบพันไปครับ
เบิ่งกันลุ้นกันไปนะครับเบิ่งกันไปลุ้นกันไป นี่ บอกไกลนะครับบอกไกล
บรรยากาศได้ครับพี่น้องบรรยากาศ
สองร้อยสิบห้าผ่านไป
โอ้สองร้อยสิบห้าแล้วก็พี่น้องแล้ว
แน่นอน บังไฟเป็นตอนะครับช่วงนี้ผมว่าบังไฟเป็นตอนะครับ เลขแปดสิบนี่ แปดเก้า เบิ่งกันไปก่อนนะครับเบิ่งกันไปก่อน
เสยเนาะเสยเนาะ
สี่สิบผ่านไป
เอาอันไหน
เอฟ ซี แล้วเนาะ
เออบังไฟเป็นตอนะครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่น้องเบิ่งฝ่าทำไม่ได้นะครับจะมีขาวแจ้งๆนะครับนั่นคือตำแหน่งหางนะครับ
ขอบคุณมากมายเลย ไลฟ์สดมันต้องมีโปรแกรมเด้อ
หืม
เดี๋ยวจะไป
เออเห็นน้ำกันนะครับก็เห็นแต่ผู้ตาบอดกับผู้บ่แนม
โปรแกรมหยัง
มีแอปอาสยามอย่างนี้ประมาณนั้นแล้วที่คนนั้นอยู่
นะ
ไลฟ์สดผ่านโปรแกรม
เอาไอ้มนตรีมนตรี
บ่
ใหญ่เป๊ะ
มันจะเป็นมันสั่น
ไอ้มาผีได้มาร่วมกันอยู่พี่มันจะบ่บัง
เออ
อ่ะพี่น้องให้ความสนใจน้ำนะครับให้ความสนใจน้ำตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับบังไฟนั่น
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบ่
สามกับสามอ่อนๆนะ
เอาคือจังเบิ่งบ่สูงเนาะ
เออ
เออว่ะ
สามสามกับสามอ่อนๆนะ
ได้แล้ว
ยังคงเส้นคงว่านะครับ ลงมางามนะครับแต่ว่าลงบ่เป็น
โอ้ยมาถึงหวย
ลงมางามแต่ว่าลงบ่เป็น สามร้อยผ่านไป ว่าไปไปมามามันได้สามร้อยก็มีอีกหลายเติบ
เอาได้หลายเติบ
โอ้ไฟมันก็ขึ้น
ที่เป็นเจ้านะครับ
อ่าตอนนี้เป็นของหมู่เจ็ดนะคะ
ต่ำกับบะมี่สูงกับบะมี่ อ่าเป็นเป็นพื้นที่
หมูไหน
เสมอ
หมู่เจ็ด
ท้องแดงนะ
เออ
หมู่สิบเอ็ดบานนโกนะครับ
แม่นบ่หมู่เจ็ดบ่
อ่าโอเค
อ๋อไอ้สิบเอ็ดก่อนสิบเอ็ดก่อน
สิบเอ็ดก่อนบ่
จ้า
ไปจุดของหมู่สิบเอ็ดก่อนครับพี่น้อง
หนึ่งในสมาชิกเรืองไทยนะครับหนึ่งในสมาชิกเรืองไทยด้วยกันเด้อ
หมู่สิบเอ็ด
อ่าโอเคโอเค
บ้านนนโกนี่ หมู่สิบเอ็ดครับหนึ่งในสมาชิกเรืองไทยนะครับพร้อมเข้าที่ สามสองหนึ่งไป
เป็นสูงสูงลงภาษาเด้ออาจารย์
โอ้งามมากค่ะดวงเนี้ย
คือแต่ว่า โอ้
ว้าว
โบเกี่ยวเลยพี่น้องตรงดิ่งเล้
เอ
ยทีวีอย่างเดียว
ยสวยงามมาก
โอ้ บังไฟ
โอ้โคกพี่น้อง
อีหยังคือขึ้นคือแถว
เออปีนี้บังไฟขึ้นดีค่ะ
ทีมงานพวกนกพวกเหลียวเถอะ
เอา มีข้อครับบังนี่หมุนติ้วครับ
อ่าเร็ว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 
อ้าวมีข้อครับพี่น้อง
เลี้ยวบ่ เลี้ยวบ่นั่นแน่บ่เห็นนั่น
เอาเมฆเรียบร้อยถือมาขึ้นสูง
ล่างไปลูกล่างไป
โอ้
ขึ้นสูงครับพี่น้องบางนี้ครับ ของหมู่สิบเอ็ด บัตรโก้ครับพี่น้อง
หมู่สิบเอ็ดโนนโก
แน่นอนของเพิ่นครับพี่น้อง ทีนี่อย่างเดียวเบิ่งกันไปครับพี่น้อง
เอา
รูปลักษณ์ลักษณะนี้
เป็นเล่า
ซัมซิมครับพี่น้อง ซัมซิมสบายใจได้
หากให้เขานำได้เฮ้ย
ระบบการลมหางวางหางเริ่มเกิดแล้วนะครับ
เอา เบิ่งด้วยกันครับ เอายังเกี่ยวครับพี่น้องโผล่มาแล้ว
นี่บ่
คอ
ครับ
หมูเฮาได้บ่
สู่คอโจ
พอสู่เขาโจครับพี่น้องโผล่มาแล้วครับ เกี่ยวกันอีกครับพี่น้องโอ้รูป
โอ้
โอ้
ลักษณะนี้
แม่นเจ้าขุนทองหรือนกเอียงบงอยู่นี่
หวานเจี๊ยบครับพี่น้องหวานเจี๊ยบ
โอ้ เห็นเห็น
หวานเจี๊ยบครับพี่น้องหวานเจี๊ยบ
จางออก
หวานบ่หวานบ่เจ้าหวานบ่
หาง ดี
สามยี่มาแล้ว ก็ได้สามยี่คืน
ออกมาแล้ว
สามยี่ไหม
ราคาบ่
นกเอียงมงมาดิ
ราคา วัสดุบ่ฮู้เขาว่าเท่าไหร่หนึ่งบ่มีเขาบ่เอ่ยราคา
โอ้
เขาบ่เอ่ยราคา
เออ
บ่มีราคาวัสดุครับพี่น้องบางนี่บ่มีราคาวัสดุเลยบ่บ่มีราคาวัสดุ
โอ้บ่มีราคาบ่
ง่ายอีกแล้ว
แต่รูปลักษณ์แบบนี้หวานเจี๊ยบครับพี่น้อง
มอง เบา
หวานเจี๊ยบ
สบายใจได้หวานเจี๊ยบ ผ่านทุกราคาก็ว่าได้ครับพี่น้องตามเมืองเนาะ
โยกโตหมุนตีเป็นนกแค่
เอา โยกโตหมุนตีว่องกับแคบครับพี่น้องตีว่องกับแคบรูปลักษณ์ลักษณะนี่หวานเจี๊ยบพี่น้องสบายใจได้
ติ้วติ้ว
ใส่หัวนะครับเป็นตัวโยกตัวหมุนตีเป็นนกแค่
โอเคสำหรับการติดตามชมนะคะสำหรับหมู่สิบเอ็ดโนนโกนะคะเดี๋ยวรอฟังคะแนนอีกรอบนึงด้วยจ้ะ
โอ้ บอกว่าได้เลียดอกแต่ว่านกยิง สองร้อยสี่สิบผ่านไป
อ่าสองร้อยสี่สิบนะคะสรุปนะคะ
อ่าติดไว้แล้วก็จะถอด
สองร้อยสี่สิบนะคะ
นี่ บังไฟย้อนกลับมาทางทิศตะวันตกนะครับพี่น้องเบิงนะครับ บังไฟบางนี้ย้อนกลับมาทางทิศตะวันตกด้วยทันเดอร์ ว้าย มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อ คอยอยู่คอยเลื่อนโตนะครับคอยลดระดับเบาๆสองร้อยเจ็ดสิบผ่านไปเลยครับกราฟเลขไหนนี่
อ่าสองร้อยเจ็ดสิบแล้วนะคะ
เลขสามสิบ สามสิบหกสิบ โอ้ เบิ่งกันไปก่อนนะ ตกบ่ไกลนะครับย้อนกลับมาหาพี่น้องเงานะครับหลังฐานนี่นะครับ ว่าถอดให้ก่อนนะนะ โอ้ มันจะตกน้องบักผากมันอยู่ริมหนอง เขามันใส่มันกึ่งปีนี่ตกหนองปั๊บเป็นมัน
บังไฟหรือคน
สามร้อยยี่สิบผ่านไป
เอ้
สุดยอด
ย สามร้อยยี่สิบบาทเลย
เฮ้
อ่าสรุปนะคะสองร้อยสามร้อยยี่สิบนะคะ
ขาดสี่ร้อยอยู่ก้อยเดียวนี่ละ อ่ะพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ห่างไกลๆเฮานี่ท่าน มอง มอง